รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองสวยๆ สวยแบบเดิมๆค่ะทุกท่านกับรถ Honda Accord G เจ็ด รถปี ศูนย์สาม เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะ พร้อมใช้งาน สายซิ่งนะคะ ถูกใจแน่ๆค่ะ รถวิ่งได้สบาย เครื่องยนต์เงียบๆนะคะ สวยเดิมตลอดทั้งคันค่ะ รถไม่เคยชนหนัก พร้อมใช้งานได้สบายเลยค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะทุกท่านขับดีมากๆ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้สบายเลยนะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ วิทยุใช้งานได้ครบ มีกล้องหน้า มีกล้องถอยหลังค่ะ ระบบไฟฟ้าคือใช้ได้แบบสมบูรณ์ทั้งคันนะคะ ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ พับไฟฟ้าได้นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ค่ะ ภายในสวยเรียบๆ โทนสีครีมแบบนี้เลยนะคะทุกท่าน มี book service มีกุญแจรีโมทค่ะ และยังมีล้ออะไหล่อุปกรณ์ช่วยเหลือด้านหลังนะคะ มีให้กันแบบครบๆค่ะทุกท่านแบบสมบูรณ์เลยนะคะ ราคาคันนี้ แปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เอกสารมีพร้อม ภาษีไม่ขาด สนใจดูรถทดลองขับ หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมโทรคุยกันได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ สำหรับแอดเองต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ